ที่ล็อกได้กรรไกรตัดเศษได้
อะไรโอ้ยรถไม่เอา no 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 กินนมด่านม
ได้นะครับ ต้องการสำหรับที่ไปรถ ด้านหน้า นี่ครับเชิญครับได้ยินเสียงแล้วนะครับมาดูสินค้าดีๆที่เราขายกันในราคาเดียวสิบบาทสิบบาทนะครับนี่ท่านที่มีหม้อมีกระมังที่มันรั่วนะครับต้องการที่จะปะเรามีที่ปะหม้อปะกระมังหรือปะสังกะสี
เขาไม่ได้
ในบ้านในที่ เรามีนะครับ นิมนต์กันก่อนทุกอย่างสิบบาทสิบบาทรีบรีบกันหน่อยครับมาก่อนได้ก่อนเพราะมีไม่มากนะครับ น้องมาดูสินค้า
จะเอาสองอัน
ไม่ว่ากันนะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับ สินค้าดีๆราคาถูกขายกันเลยสิบบาทอยู่ทางด้านนี้ครับทุกอย่างที่วางอยู่แข็งจะเอาไปต้องการสิบบาทสิบบาทเท่านั้นนะจับเชิญได้เลยครับ
เอาไปก็ทิ้ง
ที่
เออ ไม่เล่นของเล่นนะ โอ้โห เดี๋ยวใส่ถุงเดี๋ยวใส่ถุง ใส่ถุงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงลูก
อะไรเอา ไม่ต้องเอานี้
เอาใส่ถุงแม่แม่แม่เออแม่ ถุงถุงถังถุง นู้นถุงหนุนนี่มีที่ไหน ไม่พอ
บาทค่ะ ถูกสุดสินค้าลดราคาจากโรงงาน
เฮ้ยจ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์ยัง ไม่จ่ายมา เออ ร้อนถือไว้ก่อนมันยังร้อนอยู่อย่าเพิ่งกิน จะกินอย่างนั้น
ละห้าสิบบาท สินค้าลดราคาจากโรงงานละห้าสิบบาทค่ะ สินค้าลดราสต็อกจากโรงงาน
พี่ปัดเอาสักไม้ไหมคนละไม้ไหม เอาคนละไม้ไหม แม่
ไม่ไหวแล้วพ่อไปไป
ดูเถอะ
ค่อยซื้อ
ลองชิม เอาไป
พ่ออย่าเพิ่งเดี๋ยว
พ่อจะซื้อไม้จะชิมลองชิมดู
พ่อหนูขอ
โอเค
ละร้อย
ลองสักสองไม้ครับ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยว
เอาสองไม้ครับผม
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ได้เลย โอ้ยพี่ปัดนี่สกุสกุณาธารลม ว้าวเป็นไงล่ะ ไป
พอป่าปะ
หืม
เออนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผสมน้ำ น้ำมะพร้าวสดหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อย
เฮ้ยทุกคน กระต่ายอ่ะ โอ้ ไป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  นะ ว่า
พ่อไปดูป้าแพะ
แล้วแพ้มีเหรอ
แม่
เหม็นเหม็นเหม็นขี้
ตรงไหนว่างนั่งเลยครับ นั่งเลยครับนั่งเลยครับ ที่นอนเอาไประวังไม่ได้นอนนะ
จากแพะ
อันนี้คำเตือน
อ๋อนี่กระต่าย
เออเราอุตส่าห์หวังดีแต่เราจะเลือก
หมูแคะ
เอานั่งแล้วเรียงฝั่ง
อ๋อหมูแคะก็มี
สามใบห้าสิบบาทสามใบห้าสิบบาทใครซื้อร้อยบาทเราให้สิบใบ บิงโกเกมเล่นได้ครับ
เอาหมูไปดิไป
มีหมูแล้ว
มีหมูด้วยไปดูหมูดิหมู หมู
กับแพะ
โอ้ยแพ้
คุณพี่จ๋าเข้ามานั่งเลยครับนั่งบอลใหญ่พี่นั่งบอลใหญ่
โอ้
พ่อปะ
ได้ครับได้ครับพี่พี่จ๋าพี่นั่งเลยพี่นั่งเลยนั่งเลยขออนุญาตนั่งเลย เอาผมลงไปก็ไม่หก นั่งเลยครับพี่นั่งเลยครับสามใบห้าสิบร้อยบาทให้สิบใบเหมือนเดิม
ปลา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 เด็กๆมา ระวังนะระวังชนนะ เดินดูด้วยระวังด้วย ความรู้สึกจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ทำไง เออเออ เดี๋ยวขึ้นบน
พ่อไปปะ
เอาชุดหนึ่ง ให้สองล็อกได้ไหม ห้าคนนี้มันจะพังไหม แม่กี่ใบเนี่ย โอ้เอียงนะเนี่ย ห้าคนได้ไหมไหวไหม อันตรายไหมเนี่ยห้าคนอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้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  เออพ่อคนนี้ดีกว่า ใครคนหนึ่งมากับพ่อมาตอนนี้ อ่า เอามามา แม่นั่งคนนั้นสิ มันหลานที่ปัดนั่งคนนั้น อ่าฮะ เออ เออ เป็นไงเพิ่ม
มันสูงมากเลยอ่ะ
ว้าวเฉียว มันเฉียว สูงมากไหม ว้าว ว้าวท่านผู้ชมฮะดูฮะเป็นไง
สูงขึ้นไปแล้ว
สูงเกินไปแล้ว ว้าวมันไหลลงแล้
ว้า
ว
แล้ว พ่อเห็นหลังคาของพ่อ พ่ออร่อย
ใหม่คอร์เนโตแอปเปิลครัมเบิลไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มและ crumble เน้นๆลองเลย
ว้าว
พ่อตัวใหญ่
โอ้
พ่อได้ไฟสองล่ารักเลย
ย เป็นไง
พ่อตรงนี้มี
เพิ่มหน่อยดีเพิ่มหน่อยดี
แม่
เพิ่มหน่อยดี เป็นไง จับดีๆนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ มันเพิ่มไง เย้
พ่อยายทำตกสูงอ่ะ
อ่า
มันเอาเลือกโยมาดูยายอย่าให้มันตัวสั่นแต่ตกที่สูงนะ
อืม อือ
นั่นน่ะ ไหล อ้าวมันไม่หยุดอ่ะ
สามใบห้าสิบบาทร้อยบาทให้สิบใบ
ให้คนขึ้นคนลงลูก
เข้ามาแล้วเรียน
ทำไม
เสียวไหม
ไม่อยากมัน
มันค้างอยู่ข้างบนเราเนี่ย
เพราะว่าสีมันสูงเกินไปแล้ว
เรียนบัตรเลยครับเรียนบัตรเลยครับรอบนี้รางวัลใหญ่นะครับ
มองเห็นด้วย
เดี๋ยวก็ปล่อยลงแหละเดี๋ยวสักครู่
สามใบห้าสิบร้อยบาทสิบใบ
โอ้ย
หมายเลขสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่สิบสี่มีรางวัลพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่
มาบ๊ายบาย เสียวไหม
มันนี่แสง
สิบสี่แล้วไปต่อล้วงต่อจะต่อให้จะต่อหมายเลขบัวระวัย
ชมพูสีเขียว สีชมพูสีเขียว
หมายเลขหมายเลขสิบเอ็ด
พ่อ ว่าเห็นเจอรถไฟ
มองแล้วใจหายแวบ มองไปข้างล่างแล้วเสียว
ว่า
ดีนะดีๆ อย่ายืนอย่ายืน
ครับนั่งได้นะคะบิงโกเกมรอบนี้รางวัลใหญ่นะจ๊ะนั่งได้เลยจ้ะ
มันหมดอ่ะแล้วไหน
เออเอาตัวใหม่มาเติมนะลูก
จะได้บิงโกเกมเชิญนั่งเลยพี่จะได้บิงโกเกมนั่งได้เลยนะจ๊ะแจกรางวัลใหญ่ให้รางวัลใหญ่นะครับนั่งก่อนได้เลยนะคะนั่งก่อนได้เลยนะจ๊ะรอบนี้รางวัลใหญ่นะคะนั่งได้เลยจ้ะ
หนู
ไปน้องไง
เขามาร่วมสนุกกันก่อนนะเข้ามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับบิงโกเกมมาก่อนได้สามใบห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสิบใบคุณพี่นั่งได้เลยนะจ๊ะนั่งได้เลยนะครับนั่งได้เลยนะคะ
ระวังร่วงนะนั่งดีๆลูก จอบนั่งเฉยๆได้แม่ทำให้เองลูก
แม่แม่ไอ้ปัดแม่กินน้ำสุก
พี่ปาแต่งน้องด้วย มันมีอยู่สองแก้วไง
แม่ครับขอน้ำหนึ่งหน่อย น้ำอยู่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  ต้องใส่ใส่ไหม
เดี๋ยวรอแม่ใส่เองลูก
อ่าพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่านะครับพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะลงไปที่ลูกแรกหมายเลขแรกลูกแรกหมายเลขแรกหมายเลขนี้หมายเลขเก้าเบอร์เก้าเก้านะครับเก้านะจ๊ะเก้านะคะเก้านะจ๊ะหมายเลขเก้าเก้านะยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะคะหมายเลขยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไปก็ต่อจับก็ต่อจบก็ต่อไปที่หมายเลขนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะสองหนึ่งนะจ๊ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนะคะหมายเลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วไปต่อจับต่อจกต่อไปที่หมายเลขนี้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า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 นะครับยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้านะคะหมายเลขยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าแล้วไปก็ต่อจับก็ต่อจกก็ต่อไปที่หมายเลขนี้ตาม
ไปชุดหนึ่ง ขออีกชุดหนึ่ง